นี่ครับแนวฝั่งอยู่ด้านล่าง สังเกตให้ดีครับมีกังหันลมด้วยนะครับ กังหันผลิตไฟฟ้าพลังงานลม นะครับกังหันลมอยู่ด้านล่าง แล้วก็เหมือนเป็นทางรถไฟด้วยนะครับ ไม่ใช่ทางรถไฟครับทางรถ ธรรมดา ลดระดับลงเรื่อยๆครับ เครื่องกำลังลดระดับลงเรื่อยๆครับเข้าสู่ท่าอากาศยาน
แล้วเป็นทะเลเหรอ
ใช่เป็นทะเล นี่ครับค่อนข้างไกลลดระดับลงมาแล้วครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ วิวสวยมากครับข้างล่างเขียวเลยแล้วก็มีเมฆ ผ่านนะ ตามลงเลยครับ เห็น อาคารต่างๆ ทางด่วน ได้ยินเสียงกลางล้อแล้วนะครับ
各位贵宾，我们即将降落，请确实系好您的安全带。Ladies and gentlemen, we are ready for landing.
ตอนนี้ล้อกลางแล้ว
Please make sure that your seatbelts are fastened.
โอ้วิวสวยจริงๆ แสงก็สวยด้วยนะ สวยมากๆ ครับ ต่ำลงเรื่อยๆครับ ด้านนู้นเป็นเมืองเหมือนเมืองเติบโตใหม่นะฮะ มีอพาร์ตเมนต์ สีสวยมากๆครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายสามหรือบ่ายสี่นะครับ นี่ข้างในเครื่องนะครับ นี่เราลงมาใต้เมฆแล้วนะครับ กำลังจะล่อนลง ครับ ไทเป ไทเป เทาหยวน รู้สึกจะสนามบินเทาหยวนนะ นี่ครับ โอ้โห ผ่านอพาร์ตเมนต์ เหมือนกับซิมซิตี้ฮะ ใครเคยเล่นเกมซิมซิตี้บ้าง ตึก เอ้ครับ ลงนะครับ สวยมาก สนามฟุตบอลเหมือนเป็นโรงเรียนตรงนู้นอ่าเข้าเขตสนามบินแล้วนะครับ นี่ครับพ้นคลองนี้ก็ลงรันเวย์ ลงรันเวย์ครับ อ่า ตรงนู้นเนี่ยเขาจะกางเพื่อลดความเร็วลงนะ เครื่องลำใหญ่ครับ ต้องใช้แรง พอสมควร กว่าจะหยุดนะฮะต้องใช้ทางวิ่งพอสมควร นู่นนะครับคือเบื้องหลังใต้ปีก ในปีกเนี่ยเขามีน้ำมันนะครับเขาใส่น้ำมัน น้ำมันเครื่องบินจะอยู่ที่ปีก
各位贵宾，欢迎抵达台湾桃园国际机场。为了安全起见，
ถึงครับสนามบินเถาหยวนเถาหยวนจีฉาง
在请系安全带的指示灯没有熄灭前，不要解开安全带离开座位。同时，在打开座位上方的行李柜时，请特别留意，
โอ้ด้านนู้นจะเป็นที่จอดเครื่องบิน
免行李滑落下来。入境台北的贵宾下机后，请由第一航厦办理入境证照查验、海关及提领行李的手续。感谢您搭乘天合联盟成员中华航空与夏威夷航空、曼谷航空共用班号班机，并希望很快能再度为您服务。各位过境的旅客，请与地勤人员联络，
รู้สึกเขาจะ
以便协助您办理转机手续。
ใช้ไชน่าแอร์ไลน์เขาใช้ภาษาจีนใช่ว่าจงหั วหังคงฮะหังคงก็แปลว่า
Ladies and gentlemen, welcome to Taiwan Taoyuan International Airport.
สายการบิน
For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened
เขาก็บอกว่าถึง เถาหยวน
until the fasten seatbelt sign is turned off
airport แล้วนะครับแต่ว่าขอให้ยัง
and the door is open.
นั่งอยู่กับที่
When opening the overhead compartment,
คาดเข็มขัดนิรภัย อยู่
please take care to ensure the contents do not fall out. If your final destination is Taipei,
แล้วก็เวลาเปิด ช่องเก็บสัมภาระระวังของ
please proceed to Terminal one for immigration, customs, and baggage claim.
หล่นด้วย
Thank you for flying with SkyTeam member China Airlines, Hawaii Airlines, Bangkok Airways of Codeshare Flight.
ตรงนี้เป็นโซน cargo นะครับเนี่ย
We look forward to serving you again soon. Thank you. Bye. All transit passengers, please contact our ground staff for your connecting flight. 各位贵宾，现在您可以开启行动电话的通讯功能，谢谢。Ladies and gentlemen, you may now use the transmitting functions of your mobile phones. Thank you.
ผู้โดยสารคะขณะนี้เราได้นำทุกท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติไต้หวันเถาหยวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็มีเสียงภาษาไทยด้วย
ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารทุกท่านนั่งรัดเข็มขัดนิรภัยที่นั่งของท่านอยู่กับที่ จนกว่าสัญญาณการแจ้งรัดเข็มขัดนิรภัยจะดับลงและจนกว่าเครื่องจอดสนิท ก่อนลงจากเครื่องกรุณาตรวจสอบเอกสารการเดินทาง ตลอดจนสิ่งของของท่านให้เรียบร้อย และเมื่อเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะของท่าน โปรดระมัดระวังสิ่งของที่อาจจะพลัดหล่นลงมาถูกตัวท่านหรือผู้อื่นได้ค่ะ ท่านผู้โดยสารที่ต้องการจะเดินทางต่อไปยังที่หมายอื่นโปรดทราบ กรุณาติดต่อพนักงานภาคพื้นทันทีที่ลงจากเครื่อง เพื่อรับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเที่ยวบินต่อไปของท่านค่ะ และผู้โดยสารที่ต้องการจะเดินทางเข้าสู่ประเทศไต้หวัน ขอความกรุณา ท่านนะคะ ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองไปด่านศุลกากรและรับสัมภาระของท่านได้ที่อาคารขาเข้าหมายเลขหนึ่งค่ะ กัปตันและลูกเรือทุกคนขอขอบพระคุณท่านที่ใช้บริการของสายการบินไชน่าแอร์ไลน์
นี่ครับเราจะเข้าเทียบกับงวงช้างตรงนู้นนะครับ
สายการบินพันธมิตรร่วมใจและสายการบินบางกอกแอร์เวย์ร่วมกับสายการบินฮาวายเอียนแอร์ไลน์และเราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านอีกในโอกาสต่อไป
เอสี่นะ
รับรองท่านทุกท่านสามารถเปิดใช้โทรศัพท์มือถือของท่านได้ตามปกติแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้บอกว่าสามารถไปใช้มือถือได้นะฮะผม
多谢您来到台湾岛结做机场，伫飞机还未完全停好，车行全段一时阵也欲测试之前，请。